พรัมมาจะโลกา ธิปติสหัมปติ กัดอัญชลีอัน ทิวรัง อายาจถา สันติทสัตตา ปราชา คชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัม ปิมังปะชัง พี่กระปุกสวดให้น้องฟังดิลูก สวดให้น้องฟังก่อน อ่ะดิ อ่ะลูกไปพี่ปุกเร็วสวดให้น้องฟังก่อน
ฮะ
สวดให้น้องฟังก่อนเร็ว
ฮะ
อ่า
พ่อ พ่ออย่าแกล้งหนูดิ
พรุ่งนี้จะไหวไหมเนี่ยอัดเทปเนี่ยอุตส่าห์ตั้งใจนะเนี่ย เสียงจะเหม่อไหมเนี่ย
เออ
มาพร้อม พี่วีออกได้แล้วลูก มา พร้อม เอาสวดเลย
เฮ้ยหนูจับทำนองไม่ได้อ่ะอี
เอาพ่อจะขึ้นให้
โอเค
แล้วไปพร้อมกัน3 2 1พรัมมา
จะโล
โลกา
กา ทิปติสหัมปติหรือเปล่าเอ๊ะ
ใช่
กัดอัญชลี อันทีเอ้ย
<laughs>
เอ๊ะอันอะไรวะอัน เอ๊ะ
ออกมากินข้าวพี่ มาดิ
เอ๊ะ อะไรอ่ะ อัน
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรแตงไทย
มัน
แตงไทย เอาภาษาพูด ภาษาพูดให้ฟังสิ
ธัมมา จะ โลกาธิปติ สะหัมปติ
ส
กัจฉะ
หำส หำมันอ่านว่าหำหออำหำ ไม่ใช่ห้ำสหำอ่านตามคำภาษาบาลีไม่มีสระห้ำ ไม่ต้องอายมันเป็น
เอาใหม่ไหมคะ
เอาใหม่เลยลูกมันเป็นภาษาบาลีลูก
ธัมมา จะ โลกาธิปติ สหัมปติ กัจอัญชลี อันทิวรัง อะยาจะถะ สันตีทะ สัตตา ปะระชักขชาติกา เทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมัง ปะชัง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่ะ เบคอนบทนี้ดิ <coughs> เดี๋ยวค่อยสั่ง
อ่านเหรอคะอ่าน
อ่านอ่านอ่าน
<coughs> โอ้ย ธัมมาจะโลกาธิปติ สหัมปติ กัตอัญชลี อันทิวรัง อายาจะ ทะจะทะ
หืม ถอถุงถออาถะลูก
จะ เหมือนน้องจะขึ้นมา เอาใหม่หรือว่าเอาท่อนนี้ใหม่
เอาใหม่
โอเค ธัมมาจะโลกาธิปติ สหัมปติ กัตอัญชลี อันทิวรัง อายา <coughs> อายาจะถะ
อืม
สันทีตะ
หืม
โอ๊ย <coughs>
สันอะไรมันไม่อ่านว่าสันลูก สันสันอะไรสันตีสันตี สันตีถะสัตตา
เกิดอะไรขึ้นมันหนูพิมพ์สลับเลย
ฮะ
มันคือสันติตะถูกแล้วแหละเอ้ยไม่ใช่มันคือสันทีตะถูกแล้วแต่หนูพิมพ์สลับ
ถูกแล้ว มา
ตรงไหนวะเนี่ย
สันตีถะสัตตปะระชัคคะชาติกา สันตีถะ เห็นไหมเปิดเห็นไหม
มันไม่ใช่สันทีตะหรอ
ในรูปมันเขียนว่าสันทีตะ
มันคือทีตะที่หนูเขียนคำอ่านน่ะหนูเขียนสลับกันน่ะ
พูด ไม่ต้องอ่านในใบที่พ่อให้ที่ อ่านในใบที่พ่อให้ใบที่ส่งให้มันอาจจะผิดเพราะว่าในนั้นน่ะมันเขียนมาไม่ครบที่ส่งให้พี่ที่กระปุกอ่ะ อันนี้มันผิดลูก ใบที่ส่งให้มันผิดเดี๋ยวพ่อลบก่อนนะใบนี้มันผิด ใบที่เป็นรูปเขียนเป็นกราฟิกอะแต่ว่าที่ส่งให้ล่าสุดที่พ่อต้นทำนั่นแหละถูกแล้ว อันนั้นถูกเลย
อืม
ถูกเลยลูก
ค่ะ
หา เจอยัง
หาไม่เจอ
โอ้ไม่เจอได้ไงอยู่ข้างบนลูกอยู่ข้างบน
อ๋อ เจอแล้วเจอแล้ว
เอ เอาเลือกเอาไทยไอก่อน อ่ะกินน้ำก่อน พี่ปลูกเน็ตค้าง พี่ปลูกมาแล้ว
อืม
อ้าวพร้อม
อืม
เจอยัง
เจอแล้วแต่ยังไม่พร้อม
อ้าวยังไม่พร้อมอ้าวมาไม่เป็นไรอ้าวอันดับแรกเลย ธงชาติและเพลงชาติไทย ใครเอ่ยหมายเลขหนึ่งใครอัญชลีวันทาภิวาท
เรียน ออกก่อนโรงเรียนก่อนก็ว่าอยู่
นะครับ เราเรียนก่อนอ้าวพร้อม3 2 1พร้อมกันเลย พร้อม บทนี้แตงไทยกับแตงโมใช่ไหม
ใช่
แตงโมแตงไทยพร้อมกันหนึ่งสองสาม
อัญชลีวันทาอภิวาท ป่าวประกาศพระธรรมนำคำสอน
อภิวาท ป่าวประกาศพระธรรมนำคำสอน
อีกสัมมาคารวะเวชา
อีกสัมมาคารวาเวลาจร
เรียนพร้อมกันตรงไหนเนี่ย
ประนมกรได้งดงามตามแบบไทย
ตามแบบไทย เอ่ยชื่อนามประพฤติดีมีศีลห้า
เอ่ยชื่อ
อัมพวันศึกษานั้นพร่ำสอน
ศีลห้า อัมพ วันศึกษานั้นพร่ำสอน
เคารพ
เคารพครูผู้ให้ไม่เกี่ยงงอน โอ๊ย
บิดาสอนมารดาสั่งฟังตั้งใจ วิถีพุทธดุจแก้วประกายแสง บำรุงแต่งศิษย์รักให้เฉิดฉาย กล่อมเกลาจิตศิษย์สมบ่มวินัย สร้างนามไว้เด็กดีศรีอัมพวัน
คำนี้มันอ่านว่า คำนี้มันอ่านอย่างนี้นะว่า บิดาสอนมารดาสั่งฟังตั้งใจ ก่อนจะ ตัวนี้จะบอกเคารพครูผู้ให้ไม่เกี่ยงนะ งองูลูกไม่ใช่ไม่เกี่ยวงอน ไม่เกี่ยงงอนใส่อะไรลูก โอเคถอดปลั๊กถอดปลั๊กเก็บปลั๊ก บิดาเคารพครูผู้ให้ไม่เกี่ยงงอน อ้าวแตงไทยหายแล้วลูกไม่เกี่ยงงอน ไม่เกี่ยงไม่เกี่ยงงอน ผิดอยู่คำเดียวพี่แตงไทยมา พี่แตงไทยลุย อัญชลี
อัญชลีวันทาอภิวาท ป่าวประกาศพระธรรมนำคำสอน อีกสัมมาคารวาเวลาจร ประนมกรได้งดงามตามแบบไทย เอ่ยชื่อนามประพฤติดีมีศีลห้า อัมพวันศึกษานั้นพร่ำสอน
พร่ำ
เคารพครูผู้ให้ไม่เกี่ยงงอน
ครู
บิดาสอนมารดาสั่งฟังตั้งใจ วิถีพุทธดุจแก้วประกายแสง
โอ้ยประกาย
บำรุงแต่งศิษย์รักให้เฉิดฉาย กล่อมเกลาจิตศิษย์สมบ่มวินัย สร้างนามไว้เด็กดีศรีอัมพวัน
แหมเดี๋ยวนี้มีควบกล้ำแหม
พ่อ
ว่าลูก
หนูขอแก้บทได้ไหม
ว่า
คือ ที่หนูไปดูที่เขาเขียนอ่ะมันคือกล่าวมันไม่ใช่เปล่าอ่ะ
ไอ้ ในนี้พ่อเขียนผิดใช่ไหม
มันคือกล่าวประกาศ
แป๊บหนึ่งนะ เออเห็นแล้วเห็นแล้วน่าจะเขียนผิด ใครเป็นคนเขียนบทนี้มาให้พ่อวะ
ไม่รู้
หนูนั่นแหละเป็นคนเขียนมาให้
ไม่ใช่
พ่อให้ถ่ายภาพแล้วส่งให้แล้วพ่อมาถอดคำออกหรือเปล่าน่าจะใช่ เสร็จแล้วก็มาพิมพ์ส่งไลน์ให้ไงหนูนี่เป็นคนพิมพ์ให้ที่ในห้องอ่ะแล้วส่งไลน์มาให้
แต่
เออ ใช่ใช่ใช่
แล้วแต่หนูก็ท่องเก่ามาตลอดนะ
เออแต่นี้มันปะโอเคมันถูกแล้วลูกเป็นเปล่าเปล่าไอ้ยเป็นกล่าวนะกล่าวประกาศกล่าวประกาศนะลูกเป็นกล่าวนะ โอเคแต่นี่ผิดลูกเดี๋ยวพ่อแก้ โอเค อ่ะต่อไป ธงชาติ ทีละคน เอาพี่ก่อน ฮะ เอาพี่ก่อน
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรง เคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
นักเรียนทั้งหมดแถวตรงไปไหน
นักเรียนทั้งหมดแถวตรง
ร้องเพลงชาติเลย 3 2 1
เอ้ย แป๊บนึง ประเทศไทยรวมระเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะมิให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาตรี ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ผิดสองจุด
ตรงไหนประชัยประชัย
ใช่ อ่าใช่ใช่
เออ
อะไรนะตรงอันเนี้ยประเทศไทยเรื่อยเรื่อยใช้ไทยเป็นประชารัฐเอ้ย
<laughs> ไม่ไม่ไม่
ผัดไทยผัดไทยนะ
ประเทศไทย
แล้วก็มีตรงเลือดอ่ะ
รวมเลือดเนื้อน้องน้องร้องว่า
มีตรงเลือดน้องเป็นรัก นี่น้องบอก
รวมละเนื้อรวมละเนื้อ
รวมแล้วเลือด
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้ร้องนานโอเคเอาแตงโม แตงโม เป็นไงเค็มเหรอ
เมื่อเช้าเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยว
โอเคโอเค
เลยไม่ค่อยอยาก
ชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรง เคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย นักเรียนทั้งหมดแถวตรง
ไป
ร้องเพลงชาติลูก
หนูจำไม่ได้
แล้วก็ อาจจะจำไม่ได้เพราะปกติน้องไม่ได้ร้องหลักอาจจะแบบ ไม่ค่อยร้องตามหรือเปล่า เออ
เอาไงเอาไงไปได้ไหม โอ้ยสงสารกระปุกลูกพรุ่งนี้จะไหวไหมเนี่ย
ไหว
ไหว <laughs> ไหวพรุ่งนี้ไหวนัดบ่ายพรุ่งนี้บ่าย
รับทราบ
เช้าเช้าให้ตื่นสบายสบายบ่ายรอพี่บีแล้วพี่บีมาพรุ่งนี้ บ่ายน้องน้องมาบ่ายโมง
ใส่เสื้อสีขาวใช่ไหม
บ่าย สีขาวสีขาว
ใส่ชุดขาวโรงเรียนเลย
ไม่เอาครึ่งตัวครึ่งตัวเองลูก แต่ครึ่งตัวครึ่งตัวนั่งโต๊ะเดิมอะ
ได้ งั้นเสื้อหนูขาวกางเกงหนู colorful เลย
เอาเลยเอาครึ่งตัวไม่ได้เอากางเกงด้วยเอาแค่ครึ่งตัวลงมาแค่นี้ อ่ะต่อไปแถวไป บทที่สาม
สวดมนต์แปล คนที่สาม อีกเลือกเลย
บทที่สาม ใคร
เบคอน ใครดี
ไม่ใช่ใครดี ใครลูก อรหังสัมมา
เพื่อให้แค่สองคนนะ
พี่
บทที่สามสิ
เออบทที่สามใคร
เบคอนหรือเปล่า ไม่ให้เหรอ
ข้าขอตั้งศาสตร์สิ มันต้องข้าขอตั้งศาสตร์
อ๋อ
เฮ้ยขอลังสรรค์อะไรล่ะ อรหังสัมมาไปไหน
แตงโมออร่า
อรหังสัมมา
เออ
อ๋อ
จำบทไม่ได้
อะไร
บทสามอาหาร
เอาเร็วๆเร็วๆจบปุ๊บไปเลยใครบทนี้ใคร อ่ะ เงียบ บทนี้ใครลูก
น้องหากัน
เฮ้ย
แตงโมออร่า
แตงโมขึ้นก่อนเลย เออนั่งแล้วปวดหัวเลยมึนเลย
อะระ